สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปันวิธีการดูแลสุขภาพนะคะหลายๆคนถามแดงว่าเออหมอแดงดูแลสุขภาพยังไงนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มาทำช่องสุขภาพนะคะได้รับโจทย์ยากๆเยอะมากเลยคนที่โทรศัพท์มาปรึกษาปัญหาสุขภาพเนี่ยมีมาประเด็นนั้นประเด็นนี้นะคะซึ่งแดงอยากจะบอกว่าทุกอย่างอะถ้าเรามองมันเป็นองค์รวมอะค่ะมองว่าทุกอย่างมันมีความเกี่ยวเนื่องกันแล้วมันเริ่มต้นมาจากเรื่องเดียวกันเวลาเรามีแก่นตรงนี้ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรนะคะถ้าเราปรับตรงนี้ให้ดีแก่นตรงนี้ให้ดีอะเดี๋ยวทุกอย่างมันดีขึ้นเองแต่อยากนำตรงนี้มาแบ่งปันเพราะว่าคนทุกวันนี้ดูข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเยอะมากแล้วบางทีการที่เราโหลดข้อมูลนะคะมันทำให้เราเริ่มต้นไม่ถูกก็ลองเอาหลักของแดงไปใช้ดูนะคะแดงมีหลักง่ายๆเลยนะคะสี่ข้อที่ไม่ว่าแดงจะเป็นอาการอะไรนะเพราะแดงมีเจ็บป่วยบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าแดงจะกลับมาดูที่สี่เรื่องนี้เสมอค่ะมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ อบอุ่นร่างกาย คืออย่างที่แดงบอกไปว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเราเรามีหลักการชัดเจนมากว่าปิตตะเป็นต้นนะคะทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากไฟค่ะและมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นเนาะเราต้องมีอุณหภูมิที่พอเหมาะในการที่ไฟของเราจะคงอยู่ได้แล้วไปรันให้ระบบต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ตามปกตินะคะไฟลมแล้วก็น้ำเนาะเพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยเราต้องรู้อุณหภูมิของตัวเองค่ะ อบอุ่นแปลว่าอุ่นในแบบของเราอุ่นในแบบที่อวัยวะเราทำงานได้ดีเรารู้สึกว่าดีไม่เย็นเกินไปไม่ร้อนเกินไปตัวแดงเองเนี่ยรู้ตัวแดงเป็นคนค่อนข้างเย็นง่ายหนาวง่ายเนอะแดงก็จะมีอุณหภูมิที่เรารู้อยู่แล้วแล้วแดงบอกเลยนะความเย็นเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพเกือบทุกอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะผู้หญิงเนี่ยเราเป็นแม่เนื้อเย็นใช่ไหมคะเราจะเย็นกับผู้ชายอยู่แล้วผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเจ็บป่วยด้วยโรคทางความเย็นเนี่ยแหละถ้าเราไม่ระมัดระวังเรื่องความอบอุ่นในร่างกายเราปล่อยให้ภาวะร่างกายเราหนาวเย็นนานๆปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเราจะตามมาค่ะเลือดเราก็จะไม่ดีประจำเดือนไม่ดีผิวเราก็จะไม่สวยเป็นโรคอื่นๆตามมาเพราะฉะนั้นความอบอุ่นนะคะผู้หญิงเราดูแลให้ดีสองก็คือการสร้างเลือดค่ะเลือดมันคือทุกอย่างที่หล่อเลี้ยงอวัยวะของเราให้มันชุ่มชื่นแล้วก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีมันเป็นอาหารของธาตุดินของเรานะคะแดงก็จะมาดูแลเรื่องของอาหารการกินในบางช่วงที่รู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอเนี่ยแดงจะมาดูแลเรากินอาหารประเภทไหนที่แบบอาหาร process เยอะๆอาหารที่ตายไปแล้วพลังชีวิตไม่มีเรากินเยอะเกินไปหรือเปล่าเรามีความกังวลกับเรื่องอะไรทำให้มันมากระทบการกินหรือเปล่าทำให้เรากินมากไปกินน้อยไปเราจะค่อยๆเริ่มสาวไปหาเหตุละหลายๆคนนะคะแดงอยากบอกเลยเวลาเรามีปัญหาสุขภาพอะอย่าให้กระทบกับการกินนะคะ คุณหมอแผนไทยหลายๆท่านเคยกล่าวไว้เนอะว่า อะไรก็ตามขอให้กินได้ค่ะ กินได้นอนได้ขับถ่ายได้ชีวีจะมีสุขเริ่มต้นเนี่ยที่เราต้องกินถ้าคนที่ปล่อยให้อะไรก็แล้วแต่มากระทบกับการกินนะคะคุณไม่ได้รับอาหารที่ดีเข้าไปอ่ะเดี๋ยวอื่นๆตามมาบางคนนะไม่ต้องเครียดเรื่องการขับถ่ายเลยค่ะเรามาดูแลการกินให้ดีอ่ะทำไมปลายทางมันจะดีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการกินเพื่อสร้างเลือดนะคะแดงทำคลิปเอาไว้เยอะมากเพราะแดงเองเป็นคนสนใจเรื่องการสร้างเลือดนะคะและแดงบอกเลยเรื่องอาหารนะคะถ้าเราเข้าใจมันนะคำถามมันจะไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ว่าเออจะกินอะไรดีนะคะกินอาหารหมวดหมู่ไหนประเภทไหนกินวิตามินดีไหมจะกินช่วงเวลาไหนดี fasting ดีไหม คำถามมันมันจะไม่มาแบบนี้แล้วค่ะคำถามเราจะเปลี่ยนไป เพราะอาหารมันเป็นองค์รวมมากกว่านั้น เรากินด้วยความรู้สึกยังไง เรากินด้วยความมีสติแล้วรู้จักร่างกายเราดีแค่ไหน มันจะมาเองค่ะ อาหารที่มันเหมาะกับภาวะร่างกายเราอะมันจะมาเอง ถ้าเรามีสติในเรื่องของการกินนะคะสามก็คือเรื่องของความกระปรี้กระเปร่าค่ะ อันนี้มาลมแล้วนะ เมื่อกี้อันแรกเป็นอบอุ่นร่างกายเนอะเรื่องของไฟใช่ไหมคะสองเรื่องของเลือดนะระบบน้ำสามเรื่องของลมค่ะ คือมนุษย์เราอะเอาจริงๆก็จะเป็นมนุษย์ที่มีความขี้เกียจกันเป็นปกตินะคะ ถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนหรือไม่มีเป้าหมายอะไรที่ทำให้เราได้มีความกระปรี้กระเปร่ามีพลังชีวิตอะ เราจะเฉื่อยลงเรื่อยๆค่ะ แล้วความเฉื่อยเนี่ยแหละนำมาซึ่งทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะ พลังชีวิตตกไม่มีเป้าหมายเบิร์นเอาท์หรือวัยเกษียณไม่มีอะไรทำนะคะเนี่ยสมองไม่ได้คิดไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเนี่ยมันจะ ดาวค่ะ เพราะฉะนั้นคนเรานะคะหาความกระปรี้กระเปร่าให้ตัวเอง ไม่ทางใจก็ทางกายนะคะ ตื่นมาเดินนะคะ การเดินเนี่ยเชื่อไหมคะว่ามันเป็นอะไรที่ อ่านเรื่องสุขภาพทุกระบบการเดินก็ดีกับทุกระบบค่ะ เพราะน่องเป็นหัวใจดวงที่สอง ช่วยในการสูบฉีดเลือดบีบส่งกลับมาด้านบนนะคะ ถ้าเรามีงานที่เราต้องนั่งติดโต๊ะอะไรต่างๆ ทุกวันแบ่งเวลามาเดินนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราได้มีการยืดเหยียดข้อนะคะสำคัญมากๆเลยนะ อย่าให้ติดข้อติดเนี่ยเป็นอันที่แบบ เหมือนเราปิดกั้นทางเดินเลือดลมของตัวเองอะไอ้ที่ทำทำมาก็จะเสียเปล่า สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะคะแดงรู้สึกว่าอันเนี้ยจะว่าเป็นเคล็ดลับก็ไม่ใช่นะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าของทุกอย่างค่ะ ถ้าเราทำทั้งสามข้อดีนะ แต่ว่าสุดท้ายไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยจิตใจเรากังวลเออจะอันนี้ยังดีไหมอนาคตอดีตกันอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ที่ทำมาสามข้อเสียเปล่าไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นจุด kick off สมองเรานะคะ ความคิดเรามันนำมาสู่การหลั่งฮอร์โมน แล้วไปสั่งให้อวัยวะทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตใจไม่แจ่มใสเบิกบาน เราหยุดไม่เป็น เราแบบวิ่งไปข้างหน้าตลอด หรือเราเฉยชาตลอด เราไม่มีจิตใจที่เบิกบานที่จะทำให้มีสติที่ดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสมดุลเนี่ย คุณจะดูแลอะไรล่ะ ออกกำลังกายเหรอ ดูแลเรื่องการกินเหรอจิตใจไม่เบิกบานทุกอย่างก็จบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรนะ อย่าซ้ำเติมตัวเองนะคะ กลับมาที่เรื่องพื้นฐานนี้เสมอ เวลาที่เรามีปัญหาสุขภาพนะคะ ให้รู้ไว้เลยมันเป็นสัญญาณเตือนเราค่ะ ให้เรากลับมาดูเรื่องพวกนี้เราปล่อยปละละเลยมาหรือเปล่า ทำเรื่องพวกนี้ให้ดีก่อนที่จะแบบไปคิดมากกับโรคนะคะ แล้วร่างกายมันฉลาดมันเก่งมันมหัศจรรย์ค่ะ เดี๋ยวมันปรับทุกอย่างได้หมดเลย แล้วพอร่างกายเราสมดุลนะคะ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตตามวัยที่เคลื่อนไปได้อย่างมีสติแล้วก็เบิกบาน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เราก็มาดูแลจิตใจแล้วก็ให้พลังใจกันแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะ หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ